เขาบอกว่าถ้าเกิด U23 ถ้าเข้ารอบเนี่ยอยากให้พี่ธงเต้นท่าลิซ่าแบ็คพิงค์ฉลองได้ไหมฮะ
พี่ต้องซ้อมแล้วดิเนี่ย พี่ต้องซ้อมแล้วดิมันเข้ารอบอยู่แล้ว
ทีนี้มาดูคอมเมนต์หน่อยที่อยากจะคุยกับพี่ธงเยอะมากเลยคนนี้ก็ถามมาบอ
เออ
ครับ
กว่าพี่ธงคิดว่าเบนเดวิสจะได้เล่นเยอะไหมเพราะเขาเนี่ยอยากเห็นเบนเดวิสเล่นกับธนวัฒน์แบบเต็ม
โอ้เป็นคำถามที่ดีมากนะ
ๆเชิญเลยพี่ธง
พี่ก็รอเมื่อไหร่จะถามเรื่องนี้
เชิญเลยพี่
พี่เลยจะบอกว่าการที่เราเนี่ยบากหน้าไปขอเข้ามาจากเมืองนอก กว่าจะได้มาเนี่ยมันลำบาก รับประกันได้เลยว่านักเตะที่มาจาก
ครับ
ต่างชาติเป็นลูกครึ่งทุกคนได้เล่นหมด
โอเค
มันต้องมี สัญญาแนบไว้ว่าเอาไปแล้วต้องให้เล่นนะครับ
อ่า
แล้วในเรื่องของสามัญสำนึกของ โค้ชอ่ะเอาง่ายๆว่าเอาเขามาแล้วเนี่ยต่างบ้านต่างเมืองเขามาช่วยเนี่ยไม่ให้เขาเล่นได้ยังไงต้องให้เขาเล่นอันนี้พูดตรงๆ
เออ โอเคโอเค
แล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาในการเตรียมทีมมันน้อยเหลือเกินดังนั้นได้ลงแน่นอน
อ่า
100% แต่ถ้าลงไปแล้วไม่ดีนะอีกเรื่องหนึ่งแต่ได้ลงแน่นอนทุกคนรับประกันว่า เอาหัวด้วยกันใครไม่ได้
อ่าอ่า
โอเค
ลงมาฆ่าพี่ได้เลยได้ลงทุกคน
โอเค โอเคโอเคชัดเจนนะเบนเดวิสกับธนวัฒน์รวมไปถึงหลายต่อหลายคนที่เรียกมาเนี่ย
อ่า ครับ
โอกาสได้ลงพี่ธงมองว่า 100% แต่ดีไม่ดีอีกเรื่องนึงนะ
100% ไม่ใช่99 100%
ดีไม่ดีเดี๋ยวไปดูกันในสนามอีกทีนะพี่ธงนะ
อืมอืม
ใช่ใช่
โอเคโอเคโอเค อันนี้เขาบอกว่าเสียดายสุพนัทเหมือนตานะครับพี่ธงไม่ได้ติดชุดนี้ไป
ก็ตามที่ทุกคนทราบแหละครับมันก็ต้องเป็นแบบนั้นแหละครับ
มันหลายคนน่ะไม่ใช่แค่เนาะมัน
มันหลายคนน่ะ
ไม่ใช่แค่สุพนัทนะ
ก็ไม่ใช่แค่แบงค์สุวรรณนั้น
ไม่ใช่แค่สุพนัทนะหลายต่อหลายคนก็ไม่ได้ติดไปนะเขาบอกว่าถ้าเกิด
ครับ
U23 ถ้าเข้ารอบเนี่ยอยากให้พี่ธงเต้นท่าลิซ่าแบ็คพิงค์ฉลองได้ไหมฮะ
โอ้ได้สิได้แต่มันเต้นไงอ่ะ <laughs> แม่จะบ้าเหรอจะไปเต้นได้ไง
โอ้เขาก็มีความพยายามนะ
ให้ดำเต้นเด็ดดำอ่ะดำบิดมากกว่าพี่อีก
อันนี้เขาอยากไงเพราะเขาอยากเห็นทีมชาติไทย U23 เราเข้ารอบไงมันมีอัดฉีดไงพี่ธงอัดฉีดแล้วพี่ธงเต้นเนี่ยนักเตะไม่ได้มุ่งมั่นขึ้นไง
อ่า
พี่ต้องซ้อมแล้วดิเนี่ย พี่ต้องซ้อมแล้วดิมันเข้ารอบอยู่แล้ว
โอเค อ่ะทีนี้อันนี้เขาบอกว่า แล้วเบนจะทับตำแหน่งกับธนวัฒน์ไหม
โอเคนี่ก็เป็นอีกอย่างนึงที่พี่รอเตรียมมาระบบวิธีการเล่นเรายังไม่ได้พูดถึงกันเลย
เชิญเลยพี่ธง เชิญเลย
ใช่
ครับ
เชิญเลย
ไหมเจ
ใช่ใช่เอาเลยครับพี่
เรายังไม่พูดเลยว่าการไปครั้งนี้โค้ชโย่งจะเล่นระบบอะไรแล้วทำไมถึงต้องเป็นระบบนี้เอาง่ายๆทั้งโค้ชโย่งโค้ชโชคเนี่ยเล่นหลัง4ทั้งหมดแล้วระบบที่ปรับจูนได้ง่ายโดยที่นักเตะ ไม่ต้องทำความเข้าใจเยอะคือง่ายมันไม่ซับซ้อนคือระบบ 4-2-3-1 เป็นระบบที่โคตรง่ายง่ายที่สุดคือจริงๆที่ง่ายที่สุดก็คือ
อ่า
4-4-2 แต่ 4-4-2 เนี่ยเดี๋ยวนี้มันยากแล้ว
ใช่ใช่
4-2-3-1 เป็นระบบที่ง่ายที่สุด ดังนั้น เบนเดวิด นะเบนเดวิด สำหรับพี่นะเบนเดวิดธนวัฒน์อิรฟานดอเลาะคือกลาง3ตัวที่จะลง
ยืนลักษณะไหนครับสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมปกติหรือว่าสามเหลี่ยมหัวกลับอะไรอะไรไงยืนไงอธิบายหรือว่าจะเรียงแฟลตอย่างนี้เลย
เอาง่ายๆเลยถ้าเป็นโค้ชโชค สามเหลี่ยมหัวคว่ำ
อ่า
ถ้าเป็นโค้ชโย่งสามเหลี่ยมหัวหงาย
โอเค
โอเคชัดเจนก็คือถ้าโค้ชโย่งจะมีตัวลุก
ชัดเจนก็ ลุกตัวเดียว
แต่ถ้าเป็นโค้ชโชคก็จะมีตัวรับตัวเดียว
ตัวเดียว ใช่
จบ
ซึ่งมันสามารถผสมผสานกันคือลุกก็ขึ้น2รับก็ลง1แล้วแต่มันต้องดูด้วยว่าคู่ต่อสู้แข็งขนาดไหนถ้าคู่ต่อสู้
อืม
เขาไม่แข็งมากเราก็จะต้องใช้มิดฟิลด์ตัวรับแค่ตัวเดียวพอเราจะไปรับทำไม2 คนถ้าเราเจอคู่ต่อสู้ที่ประเมินแล้วว่าเขาแข็งมากเขาจุดเด่นตรงกลางเราก็อาจจะต้องเป็นตัวรับ2หรือว่า
อืม อ่าอ่า โอเค
เราบุกเข้าไปแล้วเราปิดเกมก็มาเซตเกมคือตัวรับ2เขาเรียกว่า tactical flexibility ยืดหยุ่นระหว่างเกมได้
อืม นี่
ครับครับครับ
โอเคโอเค
Zense Football.